สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายการสูงวัยวาไรตี้กับตั๊กดนยาพงศ์พธิวัฒน์นะคะ กับหลากหลายความรู้ที่จะช่วยออกแบบชีวิตให้กับวัยเก๋าที่หัวใจยังฟิตค่ะ ไม่ว่าจะเป็นความรู้ในเรื่องของการดูแลสุขภาพร่างกาย จิตใจ การวางแผนการเงิน กฎหมายน่ารู้รวมไปถึงการรู้เท่าทันเทคโนโลยีค่ะ ซึ่งข้อมูลต่างๆเหล่านี้นะคะ จะช่วยให้เราอยู่ในสังคมสูงวัยได้อย่างมีคุณภาพค่ะ และในช่วงต้นรายการวันนี้ค่ะ ตั๊กพาคุณผู้ชมและพี่ๆวัยเก๋าออกเดินทางมาที่จังหวัดระนองค่ะ จะพามาเรียนรู้ร่วมกันกับวิสาหกิจชุมชนโกโก้ระนองค่ะ จะมีที่ไปที่มาอย่างไร และเมืองฝนแปดแดดสี่แบบนี้จะปลูกโกโก้ได้ไหมไปติดตามกันค่ะ กว่าจะมาเป็นช็อกโกแลตนะคะ อร่อยอร่อยที่ดีต่อสุขภาพเนี่ยต้องผ่านกระบวนการหลากหลายกระบวนการมากๆเลยค่ะ เรียกว่าเกษตรแบบปราณีตนะคะ วันนี้ค่ะพาคุณผู้ชมและพี่ๆวัยเก๋ามาเรียนรู้ร่วมกันกับวิสาหกิจชุมชนโกโก้ระนองค่ะ และใครนะคะที่ยังไม่รู้ว่าโกโก้คาคาวช็อกโกแลตแตกต่างกันอย่างไรมีคำตอบมาบอกค่ะ
คำว่าโกโก้คำว่าคาเคาคำว่าช็อกโกแลตมีที่มาที่ไปยังไง จริงๆเรียกยังไงก็ไม่ผิดนะครับ อเมริกาก็เรียกช็อกโกแลตไปอีกแบบหนึ่งยุโรปเรียกไปอีกแบบหนึ่งคนเอเชียเรียกไปอีกแบบหนึ่งเขาก็เลยมีการตกลงกันนะครับ ในคนในวงการเดียวกันว่าเอาละถ้าอย่างนั้นตั้งแต่ต้นของมันเลยนะครับ ต้นของมันที่มันยังมีชีวิตอยู่เนี่ยออกลูกได้นะครับ ผลสดของมันเนี่ยเราเรียกว่าคาเคา อ่าคาเคานะครับ หลังจากนั้นเมื่อทำการเอาเม็ดออกมาหมักแล้วตากแล้วนะครับ ยังเรียกว่าเม็ด คาเคาเรียก cacao bean นะครับ cacao bean อ่า bean ภาษาอังกฤษก็คือเมล็ดนั่นเอง เรียก cacao bean ต่อมาเมื่อทำการคั่วแล้ว เรียกว่าตายสนิทแล้ว <laughs> จากสิ่งมีชีวิตแห้งแล้ว แล้วก็ถูกคั่วด้วยความร้อนตายสนิทเราเรียกว่าเมล็ดโกโก้แล้วเมล็ดแตกเรียก cocoa nib นะครับจากเมล็ดโกโก้เสร็จปั๊บนะครับเมื่อทำการคั่วคั่วมาโคลนนิ่งก็คือการบดแบบนี้นะครับพอบดแบบนี้เสร็จปั๊บไปทำการเรียกว่าเป็น mass คือมีส่วนผสม ยังเรียกว่าโกโก้ mass อยู่เห็นไหมครับอ่าโกโก้ mass อยู่ ทีนี้หลังจากไป tempering ปรับจัดเรียงอุณหภูมิใหม่ให้เกิดความมันวาวหักดังแกร็บนะครับอันนั้นเริ่มจะเรียกว่าช็อกโกแลต เมื่อโม่เสร็จครับนะครับในกระบวนการของอุตสาหกรรมที่เราเห็นกันทั่วไปตามท้องตลาดเมื่อเราโม่เสร็จแล้วนะครับ เนี่ยมันก็จะกลายเป็นของเหลวแบบนี้เป็นของเหลวเสร็จปั๊บก็จะมาวางเซตตัวอยู่แบบนี้นะครับ ก็ไปทำทำการใช้วิธีการนี้ครับไปบีบอัดเอาไขมันของเขานะครับแยกเป็นตัวไขมันออกมาเราเรียกว่าโกโก้ butter นะครับตัว butter นี่ก็จะกระจายไปอยู่ในอุตสาหกรรมอาหารเสริมเครื่องสำอางเพราะงั้นลิปสติกแพงๆมันแพงยังไงแพงเพราะไขมันโกโก้นี่แหละครับเราเคยเห็นลิปสติกแท่งละหลายพันบาทนะครับด้วยไขมันโกโก้แต่ว่าเราอาจจะไม่คุ้นชินไม่คุ้นหูว่ามันคือไขมันโกโก้เขาอาจจะไปเรียกว่ามีสารของฟลาโวนอยด์นะครับตัวฟลาโวนอยด์เนี่ยสารฟลาโวนอยด์ก็คือทำให้เราอารมณ์ดี นะครับนะในกัญชามีคานาบินอยด์ทำให้เราลื่นเริงหัวเราะรั่วใช่ไหมครับแต่ของโกโก้มีฟลาโวนอยด์นะครับอย่างที่บอกแล้วว่าโกโก้เนี่ยจะมีสรรพคุณของเขาเนี่ยในพืชผักผลไม้ที่มีคุณประโยชน์เขามีอยู่หมดเลยอ่าหลังจากนั้นนะครับไขมันตัวนี้ก็ไปทำ white chocolate ได้อีกครับก็ไปทำการตุ๋นใหม่ทำความร้อนเพิ่มขึ้นใส่นมผงเติมน้ำตาลไอซิ่งไปขึ้นรูปเป็นบาร์เรียกว่า white chocolate นะครับแล้วก็เมื่อบีบใส่ปั๊บนี่ครับคือเป็นผงครับเป็นผงที่เติม alkaline ลงไปเพื่อลดความเปรี้ยวนะครับมันเป็นสารโพแทสเซียมเหล่านี้นะครับก็จะดีต่อสุขภาพสำหรับคนที่โพแทสเซียมในร่างกายน้อยแต่ถ้ามีโพแทสเซียมอยู่แล้วมันก็จะเยอะเกินไปทำให้บางคนรู้สึกวิงเวียนอาเจียนจากการกินผงช็อกโกแลตจริงๆไม่ได้เมาหรือวิงเวียนจาก ตัวช็อกโกแลตดีๆนะครับแต่เป็นเพราะโพแทสเซียมเหล่านั้นครับเพราะฉะนั้นเราจึงสนับสนุนให้คนไทยทานแบบนี้ครับก็คือไม่เอาไขมันดีออกเลยครับ
แต่ถ้าเรามีช็อกโกแลตดีๆแล้วมีเทคนิคที่เราจะชงให้มันอร่อยไหมคะ
มีครับ
ยังไงคะ
อ่าเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับที่บาร์น้องๆกำลังชงเสิร์ฟพี่ๆที่มาวันนี้อยู่ครับ
ไปค่ะ ไปค่ะ สำหรับหลายคนนะคะที่อยากจะรู้ว่าเทคนิคการชงช็อกโกแลตยังไงให้อร่อยนะคะวันนี้ตั้งอยู่กับคุณปิ๋วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณปิ๋วคะจะชงช็อกโกแลตให้อร่อยเนี่ยต้องมีความรู้ก่อนนะว่าชนิดของช็อกโกแลตที่เรามาชงเนี่ยเป็นยังไงใช่ไหมคะอันนี้ที่เรามาวันนี้เป็นยังไงคะ
ใช่ค่ะ ตัวนี้เป็น Becher ค่ะช็อกโกแลตแท้บริสุทธิ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็คือยังมีไขมันดีอยู่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย จะอร่อยด้วยไขมันดีค่ะตัวนี้ค่ะ
ค่ะอันนี้เป็นของใครเลย
อ่ะอันนี้เป็นของจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ
เพชรบูรณ์คือแต่ละภูมิภาคเนี่ยเขาก็รสชาติแตกต่างกันด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่าเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนกันค่ะมีส่วนผสมอะไรบ้างคะ
มีส่วนผสมก็คือมีตัว Becher นะคะ แล้วก็มีนมนมผสมค่ะที่เราผสมเป็นสูตรของเฉพาะของทางร้านนะคะ แล้วก็นมพาเจียอะไรนั่นเองค่ะ
น้ำ พร้อมแล้วค่ะ
ค่ะ
มาดูขั้นตอนกันนะคะ
นี่ Becher อุ้ย
น้ำร้อนเนี่ยเราต้องแบบว่ามีอุณหภูมิไหมคะ
มีค่ะ อุณหภูมิอยู่ที่หกสิบองศานะคะ แล้วก็น้ำร้อนสองออนนะคะ
อ่ะ น้ำร้อนสองออน
ไป blend กับตัว Becher ของเรานะคะ แล้วก็ shake กันเลย
จริงๆปริมาณช็อกโกแลตเนี่ย
หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ
หนึ่งช้อนโต๊ะหรือว่าแล้วแต่ความเข้มข้นก็ได้ใช่ไหมคะว่าใครชอบเข้มข้นมากเข้มข้นน้อย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะอยากได้อ่าใช่ก็เพิ่มเติมเข้าไป หรือว่าอยากได้หวานน้อยเราก็อาจจะเพิ่มช็อกโกแลตเข้าไป
ค่ะ ก็ขยับ
ตัวนี้นะคะ เหมือนกับว่ามันเป็นช็อกโกแลตแท้บริสุทธิ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และอย่างเขามีไขมันดี ไป blend กับน้ำร้อนนิดเดียวก็
ค่ะ
สามารถละลายช็อกโกแลตได้เลยนะคะ
อืม ที่นี่ใช้วิธีการเช็คนะคะหรือการเขย่า จริงๆการคนกับการเขย่านี่แตกต่าง
ได้เหมือนกันค่ะแต่ว่าตอนนี้เราเป็นเรารู้สึกว่ามันมันง่ายมันง่ายกว่า
ได้ไหม
หนึ่งใส่สองออนนะคะ ใช้ Becher สองออน
สอง
หรือว่าน้ำช็อกโกแลตสดนั่นเองค่ะสองออน
ค่ะ
แล้วก็นมผสมสองออนเหมือนกัน
หอมมากนะคะตอนนี้ สม
แล้วก็นมสดนะคะสองออน
หนึ่งต่อหนึ่งนะคะอัตราส่วน
ใช่
คนให้เข้ากัน
คนให้เข้ากันค่ะ
อ่า
แค่นี้ค่ะ
เสร็จแล้วเลย
ก็ได้ช็อกโกแลตที่อร่อยด้วยไขมันดีนั่นเองค่ะ
ค่ะอ่า นอกจากเทคนิคการชงช็อกโกแลตแล้วนะคะ อย่างที่พี่หนุ่ยบอกไปเลยค่ะว่าความอร่อยของช็อกโกแลตเนี่ยขึ้นอยู่กับประสบการณ์ และเรื่องราวเรื่องเล่าด้วยนะคะ ความแบบ
ด้วยเพิ่มความอร่อยด้วยโกโก้นิบนะคะ
โกโก้นี้
นิบรสชาติก็จะขมฝาดเปรี้ยวนะคะกินเรื่อยๆก็จะเคี้ยวมันเหมือนถั่วเลยค่ะกินเหมือน snack เลยค่ะ
เพิ่มความมันเข้าไปนะคะ หรือว่าแบบเนื้อสัมผัสที่เราแบบได้มีความกรุบกรอบนิดนึงได้แล้วนะคะช็อกโกแลตเครื่องดื่มสุขภาพที่มีไขมันดีดีต่อทั้งหัวใจอารมณ์นะคะ ดูแลได้ทั้งสุขภาพร่างกายแล้วก็จิตใจค่ะเดี๋ยวมาชิมกันนะคะ อืม มีความหอมนุ่มละมุนมากค่ะอร่อยสุดๆไปเลยค่ะ
ตัวเองเป็นคนกินช็อกโกแลตอยู่แล้วนะคะ เอ่อพอมาเจอที่นี่แล้วก็ ฟังน้องที่เป็นเจ้าของเขาเล่า เรื่องราวของช็อกโกแลตเนี่ยทำให้เรา แบบอยากจะได้ช็อกโกแลตดีๆไปกินเพื่อสุขภาพเรา ก็เลยอุดหนุนมาเป็นช็อกโกแลตร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ แล้วก็เป็นทางใต้เนี่ยมันจะมี เอ่อ กลิ่นสมุนไพรนิดๆแล้วก็ ไม่ได้ขม เป็นเป็นช็อกโกแลตร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่าไม่ได้ขมเหมือนปกติที่เราซื้อทั่วๆไปอะค่ะ กินแล้วก็อร่อยมากเลยค่ะเลยช่วยอุดหนุนไปเพื่อสุขภาพตัวเองเท่านี้ค่ะ
วันนี้พี่ชิมน้ำโกโก้แล้วรู้สึกยังไงบ้างคะ
ไม่ไม่เหมือนที่ที่เคยทานทั่วไปมันจะละมุนแล้วก็ชุ่มคอมันจะหวานหวานแบบชุ่มชุ่มคอโดยเราไม่ต้องเติมน้ำตาล ไม่เหมือนกับที่เราทานทานเองเนี่ยเราจะต้องเติมชงเติมนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยแต่อันนี้สาสามารถชงได้เพียวๆซึ่งชิมของน้องเขาแล้วอร่อยมากเลยค่ะ